Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ever Podcast ทุกคนนะครับอยู่กับผมโอเล่พุทธิกรนะครับวันนี้ตอนเช้าวันใหม่นะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ กับหัวข้อเพิ่มยอดขายยังไงให้ปังจากการตัดสินใจซื้อคนลักษณะ 4 ประเภทนะครับพฤติกรรมในการตัดสินใจซื้อสินค้าของมนุษย์นะครับมันเกิดจากสัญชาตญาณครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูครับว่าในขณะที่เราเดินเข้าไปร้านอาหารร้านหนึ่งเปิดเมนูออกมาอะไรคืออย่างแรกที่เรามองครับ อาจจะเป็นราคาหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะมองภาพอาหารที่น่ากินก่อน บางคนครับไปดูที่ส่วนผสมของอาหารที่จะสั่งเลยไม่ได้สนใจเรื่องราคาหรือภาพอาหาร หรือบางคนครับนั่งโต๊ะเสร็จ ถามถึงโปรโมชั่นเป็นอย่างแรกเลย เห็นไหมครับพฤติกรรมต่างๆอย่างนี้มีหลากหลายเลยครับของมนุษย์นั่นคือการตัดสินใจของเราครับหรือการเลือกของเราในการซื้อสินค้าหรือเลือกผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ วันนี้พฤติกรรมเหล่านี้นะครับมันมาจากสัญชาตญาณมนุษย์ครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันมาจากการทำงานของสมองส่วนใน สมองส่วนในก็คือสมองที่ควบคุมการสั่งการการเอาตัวรอดครับถ้าหากเราเจอเสือเราจะหนีหรือเราจะสู้ ส่วนสมองส่วนนอกครับเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณตรรกะเหตุผลหรือว่าภาษานั่นเอง วันนี้ครับพฤติกรรมการซื้อของเราครับมาจากสมองส่วนในซึ่งเป็นสัญชาตญาณครับ หลายคนลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ครับว่า เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อสีขาวสีเทาสีดำไหม และทุกครั้งที่เราตัดสินใจที่จะไปซื้อเสื้อผ้านะครับสีอื่นๆสีฉูดฉาดหรือเปลี่ยนสีเปลี่ยนโทนนะครับสุดท้ายครับ พอเรากลับมาครับเราก็จะมีติดไม้ติดมือสีขาวสีเทาสีดำกลับมาที่ตู้พอมาเปิดตู้ดูครับทั้งตู้ก็ยังคงเป็นกลายเป็นสีขาวสีเทาสีดำเช่นเดิมครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งเช่นกันครับลองมาสังเกตตัวเองมาเปิดตู้เสื้อผ้าตัวเองดูครับแปลว่าเราเองเนี่ยมีสัญชาตญาณในการซื้อสินค้าหรือในการเลือกสินค้า แบบเดิมๆซ้ำๆอยู่เรื่อยๆครับ ทฤษฎีนี้ที่ผมกำลังพูดขึ้นมานะครับคือทฤษฎีหลักสูตรนะครับที่เขานะครับเอาไปสอนกัน ทั่วอเมริกาเลยนะครับและมากกว่า 40 ประเทศครับที่เขาวิจัยนะครับแล้วก็ได้ผลออกมาครับว่าคนเรานะครับ แบ่งเป็น 4 ประเภทในการตัดสินใจซื้อนะครับ B A N K และแบบแรกนะครับก็คือแบบ B ครับให้นึกถึงสีน้ำเงินเนาะย่อมาจาก Blueprint นะครับ คนแบบนี้นะครับจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบวางแผนครับ Blueprint แปลว่าพิมพ์เขียวใช่ไหมครับวางแผนมีระเบียบวินัยมีระบบ มีความสุขุมมั่นคงชอบความชัวร์ครับไม่ชอบความเสี่ยงมีตารางการทำงานล่วงหน้าครับและเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องเวลามากๆชอบมองหาความคุ้มค่าในการใช้งานนะครับ เขาจะตัดสินใจซื้อจากอะไร ก็คือเขาตัดสินใจซื้อจากความคุ้มค่าและการใช้ประโยชน์นะครับ เทคนิคนะครับ ถ้าผมนะครับอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะ ถ้าอยากจะขายสินค้าหรืออยากจะเล่าเรื่องราวของธุรกิจเพื่อเปิดใจคนเหล่านี้ครับ อย่างแรกเลยครับ คือคุณต้องไปตรงเวลาก่อนเลย และ เรื่องที่คุณจะเล่านะครับ ต้องเป็นระบบแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ 1 2 3 4 อย่าลัดขั้นตอนอย่ามั่วนะครับ แล้วก็ถ้ามีโปรโมชั่นต้องบอกชัดเจนครับ เริ่มเมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่ครับ และทำให้เขารู้สึกคุ้มค่าให้ได้ครับ จะทำให้เขาตัดสินใจซื้ออย่างแน่นอน เรานะครับควรทำงานให้ตรงกับการทำงานของสมองของคนแต่ละประเภท เห็นไหมครับ เรามาดูประเภทที่2กันนะครับ ก็คือตัว A ครับ ให้นึกถึงสีแดงๆครับ มีไฟลุกๆนะครับ นี่คือนิสัยของคนตัดสินใจเร็วครับ รักอิสระ กฎนะครับ มีไว้แหก แต่เมื่อกี้บลูพินนะครับ กฎมีไว้ทำตามใช่ไหมครับ แต่อันนี้กฎมีไว้แหกครับ ไม่เน้นเรื่องการฟิกเวลาอะไรมากมายนะครับ ตัดสินใจซื้อจากอารมณ์ครับ ตัดสินใจซื้อจากภาพ นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ครับ ไม่ยึดติดเรื่องราคาครับ ถ้าชอบบอกเลยครับว่าแพงเท่าไหร่ก็จะสามารถเอามาครอบครองได้นะครับ เทคนิคในการจะคุยกับคนเหล่านี้ครับ ให้ชมเขาเยอะๆครับ ให้หาจุดสนใจ ทำให้เขาเป็นจุดสนใจนะครับ พูดถึงเรื่องเขาเยอะๆครับ ไม่ต้องข้อมูลเยอะจ๋านะครับ แล้วก็ขายผลลัพธ์ให้กับคนเหล่านี้เก่งๆครับ ทำให้เขาตัดสินใจซื้อทันทีณเวลานั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณพลาดที่จะทำให้เขาตัดสินใจซื้อณเวลานั้น บอกเลยครับว่าโอกาสครั้งที่2แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เพราะเขาจะลืมเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ทันที และแผนมา2แบบแล้วนะครับ ใครเป็นแบบ B บ้างครับ และใครเป็นแบบ A บ้างครับ แบบที่3นะครับ nursing ครับ ให้นึกถึงสีเหลืองๆ สีนวลๆ อบอุ่นนะครับ นุ่มนวลนะครับ แสงตอนเช้า ถ้านึกถึงนิสัยคนแบบนี้ก็คืออะไรครับ สบายสบายเย็นๆนะครับ เงียบๆนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่พูดจาโผงผางอะไร เขาเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบตัวครับ และให้ความสำคัญกับคนและก็สายสัมพันธ์มากๆเลย คนเหล่านี้ตัดสินใจซื้อหรือเลือกจากคนที่มาขายเขาครับ หรือคนที่เป็นคนที่มาพูดนั่นเองครับ หรือตัดสินใจจากความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนระหว่างคนที่มาพูดครับ ถ้ายิ่งใครให้บริการดีมากๆแล้วนะครับ ผมบอกเลยครับว่าคนที่มีนิสัย nursing อย่างนี้ไม่กล้าที่จะปฏิเสธเราได้ง่ายอย่างแน่นอนครับ และถ้าพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือคนนะครับ เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ยื่นมือแล้วก็อยากช่วยเหลือคนเป็นคนแรกๆเลยทีเดียว และเทคนิคสำคัญนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ห้ามกดดันคนที่เป็น nursing เด็ดขาด และไม่ต้องพูดถึงตัวเลขหรือผลประโยชน์ก่อนนะครับ ให้เราพยายามเชื่อมโยงนะครับ ให้เขาสามารถเป็นพวกเดียวกันกับเราให้ได้ก่อน ลองพูดถึงเรื่องที่เขาสนใจและเราสนใจครับ ลองพูดคุยแบบนี้เรื่อยๆครับ แล้วค่อยเข้าเรื่องของสินค้าบริการ และพูดถึงผลตอบแทนทีหลังครับ ส่วนลด อะไรต่างๆ เป็นเรื่องสุดท้ายเลยครับ คนเหล่านี้ครับ เขาเนี่ยมักจะมองเรื่องของสายสัมพันธ์เป็นอันดับแรกครับ และถ้าเกิดเราไปพูดถึงผลประโยชน์ตัวเลขก่อนครับ เขาจะรู้สึกว่าเรานะครับ ตั้งใจที่จะมาขายของเขาอย่างเดียวครับ และคนแบบสุดท้ายแล้วนะครับ แบบที่ 4 แล้วนะ ใครเป็นแบบไหนบ้างลองเช็คดูนะครับ knowledge นะครับ ก็คือตัว K นะครับ จะเป็นสีเขียวๆ ลองนึกดูครับว่าอะไรที่เป็นสีเขียวๆบ้างนะครับ ไม่ใช่ K-Bank กสิกรนะ แต่เป็น Excel เห็นไหมครับ สีเขียวๆ ถ้าพูดถึง Excel ก็คืออะไรครับ ตารางสถิติ นะครับ การคำนวณตัวเลขนะครับ คนที่เป็นตัว K นะครับเขาเป็นคนที่ IQ สูง เขาใช้สมองมากกว่าการสื่อสารหรือใช้ปากครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่เงียบๆ ปฏิสัมพันธ์กับคนน้อยมากๆครับ เป็นคนที่ไม่ได้พูดโผงผาง เป็นคนที่พูดเสียงเบาๆ ชอบอยู่คนเดียวครับ ชอบอ่านหนังสือ ชอบคิดตัวเลข แล้วเป็นคนที่คิดตรรกะอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย และ ถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีทางเลยที่คนที่เป็น knowledge นี้ จะเดินห้างโดยที่ไม่มีเป้าหมายครับ หรือไปซื้อของโดยบังเอิญครับ คนเหล่านี้เนี่ยเรียกว่ามีการหาข้อมูลในการตัดสินใจมาก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่จะมาคุยกับเราด้วยซ้ำไปนะครับ และเขาเองนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจซื้อตั้งแต่ครั้งแรกๆครับ เพราะเขาต้องการพื้นที่ในการตัดสินใจครับ และเป็นคนที่ซื้อค่อนข้างยากด้วย แต่ นะครับ ถ้าหากเรานะครับให้ข้อมูลดีๆ และเรานะครับเพิ่มข้อมูลนะครับ และเพิ่มโอกาสในการที่เขาจะติดต่อเรากลับมา เช่นโบรชัวร์นามบัตร แอดไลน์ Facebook ต่างๆครับ ให้เขาได้มีโอกาสมีเวลานะครับ ไปตัดสินใจของเขาก่อน เขาจะกลับมาซื้อกับเราโดยไม่ต้องถามอะไรเขาเลยครับ คนเหล่านี้เขาหาข้อมูลด้วยตัวเองได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเจอคน knowledge เขาไม่ค่อยพูดกับเรา หรือว่าเขานะครับไม่ค่อยกล้ามองหน้าเรา ไม่ต้องตกใจนะครับ อย่าไปคิดว่าเขาไม่ชอบเรานะ แต่ว่านี่คือนิสัยของคนประเภทที่ 4 นี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ จบไปแล้วนะครับ กับคน 4 ประเภทนะครับ B Blueprint ครับ คนที่มีระเบียบแบบแผน A Action คนที่ตัดสินใจเร็วและอิสระ N Nursing ครับ คนที่สบายๆ แต่ว่ามองใส่ใจคนรอบตัวครับ K Knowledge ครับ คนที่มีตรรกะในการคิดนะครับ เป็นระดับขั้นตอนละเอียดมากเลย เพื่อนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับว่าเราไปคุยกับคน 10 คนเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่คน 10 คนจะนิสัยเหมือนกัน วันนี้ครับผมก็เอาเรื่องราวดีๆนะครับ กับคน 4 ประเภทที่เราสามารถปิดการขายเรื่องของสินค้าหรือคุยธุรกิจมาเพิ่มให้เพื่อนๆนะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆ ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดครับ ไม่ใช่เงินนะครับ แต่คือความสามารถในการหาเงิน เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเรามี mindset ในการพัฒนาตัวเองแบบนี้มาเรียนรู้แบบนี้กับ EVER Podcast ทุกเช้านะครับ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้มากๆขึ้นทุกๆวันเลยนะครับ ยังไงวันนี้ครับ ในส่วนของผมนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ